สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาการสร้าง loop โดยใช้ keyword while ครับ W H I L E นอกจากนี้นะเราจะมาศึกษาการใช้งานเกี่ยวกับ function หรือการสร้าง function ขึ้นมาใน Python ครับ ก่อนที่จะไป while loop ครับ เราจะมาทบทวน for loop กันสักเล็กน้อย ตามชุดคำสั่งที่ผมใส่ไว้ใน editor ของผมครับบรรทัดที่สามรองจากสุดท้ายบรรทัดที่ สาม จากสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นการสร้าง list แอล หนึ่ง ขึ้นมา โดย list แอล หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นชื่อผลไม้ครับ ต่อมาบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการสร้าง for loop ขึ้นมา โดย for loop เนี่ยครับจะให้ x เนี่ยมีค่าเท่ากับสมาชิกตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยใน list แอล หนึ่ง ครับ แล้วก็บล็อกภายใต้ for loop ก็จะเป็นการ print ค่า x มาลองทบทวนนะครับว่าเกิดอะไรได้อะไรครับนะครับผลที่ได้ก็คือจะเป็นการ print ชื่อผลไม้ต่างๆออกมาคือเป็นแอปเปิลกล้วย แล้วก็ส้มครับตามลำดับทั้งนี้เพราะว่าใน for loop เนี่ยพอมาถึง for loop บรรทัดที่เป็น for loop เนี่ยค่าของ x เนี่ยจะถูกให้เท่ากับค่าของสมาชิกตัวแรกที่อยู่ใน list ก็คือ apple พอถูกกำหนดดังนี้เสร็จเนี่ยก็จะไปดำเนินการชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกที่อยู่ใน for loop ก็คือให้ print ค่าของ x ออกมา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาที่คำสั่ง for อีกครั้งหนึ่งครับ for เนี่ยก็จะให้ค่า x เนี่ยเท่ากับสมาชิกตัวที่ สอง ที่อยู่ใน แอล หนึ่ง ก็คือเป็นกล้วย หลังจากนั้นก็พิมพ์ค่ากล้วยออกมาตามลำดับครับ for loop เนี่ยยังสามารถให้ค่าของ x เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวอักษรตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยในข้อมูลที่เป็นชุดตัวอักษรครับ ดังคำสั่งที่ผมเพิ่งใส่เข้าไปใน editor ของผมครับบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยก็เป็น for loop ที่ให้ x เนี่ยมีค่าเปลี่ยนไปเรื่อยตั้งแต่ตัวแรกตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ที่อยู่ในชุดตัวอักษรว่ากล้วยครับ B N A N A ครับ แล้วก็คำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ for loop เนี่ยก็จะเป็นการ print ค่าของ x ออกมาลองดูครับนะครับภายใต้ for loop เนี่ยก็จะมีการ print ตัวอักษรแต่ละตัวที่อยู่ในคำว่า banana b a n a n a ออกมาครับ ต่อมาครับเราจะมาพิจารณาการใช้ keyword break ครับตามสั่งที่ผมใส่ไปใน editor ของผมครับ ในบรรทัดที่ cursor อยู่นะครับ เราก็กำหนด list แอล หนึ่ง ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเนี่ยครับในบรรทัดถัดมานะครับ เราก็สร้าง for loop สำหรับค่าสำหรับตัวแปร x ครับ โดยให้ x เนี่ยมีค่าตั้งแต่สมาชิกตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยครับต่อมาเนี่ยบล็อกภายใต้ for loop ครับคำสั่งแรกเนี่ยจะเป็นคำสั่ง if เป็นการเช็คว่า x เนี่ยเท่ากับกล้วยหรือเปล่า เท่ากับ banana หรือเปล่า แล้วเนี่ยบล็อกที่อยู่ภายใต้ if อีกทีครับจะเป็น keyword ที่ชื่อว่า break จะเห็นได้ว่าการย่อหน้าเนี่ย for เนี่ยจะไม่ย่อหน้า if เนี่ยจะย่อหน้าเข้ามาหน่อยหนึ่งเพราะว่า if เนี่ยอยู่ในบล็อกของ for เสร็จแล้ว break เนี่ยจะย่อหน้าเข้าไปอีกก็คือเพราะว่า break เนี่ยเป็น keyword อ่าเป็นชุดคำสั่งที่จะรันภายใต้บล็อกของ if ครับ แต่แล้วเนี่ยเราก็จะมา print ค่าของ x ออกมาจะเห็นได้ว่า print เนี่ยอยู่ย่อหน้าระดับเดียวกับ if ครับ ก็คือ print เนี่ยจะอยู่ในบล็อกของ for loop ครับ ลองรันดูครับจะเห็นได้ว่าจะมีการ print ค่าแค่ apple เท่านั้น เหตุผลก็คือ พอคำสั่งเริ่มจากคำสั่ง for loop ของเราครับ ก็คือ x เนี่ยจะถูกจะมีค่าเท่ากับ apple ก็คือเป็นสมาชิกตัวแรกของ list แอล หนึ่ง หลังจากนั้นน่ะก็จะมีการจะมีการเช็คค่าของ x ว่าเท่ากับกล้วยหรือเปล่า เท่ากับ banana หรือเปล่า ถ้าเกิดเท่านะจะให้เบรกแต่ว่า apple เนี่ยไม่เท่ากับ banana เพราะนั้นนะก็จะไม่เบรกก็จะ print ค่าของ x ออกมา ซึ่งค่าของ x ตัวนี้คือ apple หลังจากนั้นนะพอกลับไปที่ keyword for ครับ x เนี่ยจะถูกเปลี่ยนค่าจากสมาชิกตัวแรกของ แอล หนึ่ง ไปเป็นสมาชิกตัวที่ สอง ก็คือ x จะเปลี่ยนจาก apple เป็นไปเป็นกล้วยหรือว่า banana หลังจากนั้นนะก็จะมาดำเนินการภายใต้ชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ for ก็คือ if if เนี่ยจะเช็คว่า x เนี่ยก็เท่ากับกล้วยหรือเปล่า ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย x จะเท่ากับกล้วยแล้วเท่ากับ banana แล้วเพราะนั้นนะก็จะมาดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ if ก็คือ break break ก็คือให้จบ for loop ไปเลยครับนั้นเนี่ยก็จะมีการพิมพ์แค่ apple ออกมาอย่างเดียวครับ ไม่ได้ print apple กล้วยส้มไม่ได้พิมพ์สมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน L ต่อมาเราจะมาศึกษาการใช้ keyword continue กันครับนะครับในบรรทัดที่ cursor อยู่เนี่ยเราก็สร้าง list ขึ้นมาเช่นเดิม แล้วก็สร้าง for loop ขึ้นมาให้ x เนี่ยมีค่าต่างๆ ตามสมาชิกตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ที่อยู่ที่อยู่ใน list ที่อยู่ใน for loop เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งแรกจะเป็น if การตรวจสอบว่า x เนี่ยเท่ากับกล้วยหรือเปล่า เท่ากับ banana หรือเปล่า ถ้าเกิดเท่าเนี่ยก็จะดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ if ก็คือครั้งนี้คำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ if จะเป็นคำสั่ง continue แหละแล้วก็ print ออกมา print เนี่ยก็คือจะอยู่ในบล็อกของ for ครับ ลอง run ดูครับนะครับจะเห็นว่าจะไม่มีการปริ้นกล้วยออกมาครับทั้งนี้เพราะว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยพอมาเจอ for loop เนี่ย x จะมีค่าเท่ากับ apple เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบว่าค่าของ x เนี่ยเท่ากับกล้วยหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ x เท่ากับ apple ก็จะไม่เท่ากับกล้วย เพราะนั้นเนี่ยก็จะปริ้นค่าของ x ออกมา ก็คือจะ print apple ออกมา ต่อมาในขั้นตอนที่สองเนี่ย for เนี่ยก็จะให้ x เนี่ยเท่ากับสมาชิกตัวที่ สอง ของ list ตอนนี้สมาชิกตัวที่ สอง ก็คือกล้วยนั่นเอง ตอนนี้ x จะมีค่าเท่ากับกล้วย พอเข้ามาใน run ในพอเข้ามาดำเนินการในบล็อกภายใต้ for เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบว่า x เนี่ยเท่ากับกล้วยหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ x เท่ากับกล้วยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมาดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ if ซึ่งชุดคำสั่งตัวนี้คือ continue ครับ พอมาเจอคำว่า continue เนี่ยหมายความว่า for loop เนี่ยจะข้ามจาก banana เนี่ยไปเป็นสมาชิกตัวถัดไปเลย ก็คือเป็นเป็นส้มหรือว่า orange ครับพูดง่ายๆคือคำสั่ง continue เนี่ยเป็นคำสั่งที่เราสามารถใช้ในการข้ามขั้นตอนในการรันจาก หนึ่ง สอง สาม คือกลายเป็นรันหนึ่งแล้วก็ สาม แบบนี้ครับ คือข้าม สอง ไป ต่อมาเนี่ยเราจะมาพิจารณาการใช้ function range เพิ่มเติมครับ รองสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ใน editor ของผมครับก็จะเป็นการสร้าง for loop สำหรับ x โดยให้ x เนี่ยมีค่าเท่ากับสมาชิกที่อยู่ใน range แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม วงเล็บกลมแล้วก็ หก วงเล็บกลมครับ ซึ่งตามที่ผมได้กล่าวไปแล้ว range เนี่ย function range เนี่ยจะสร้างชุดของตัวเลขตั้งแต่ชุดของตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มครับตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อย ซึ่งในที่นี้นะ range หกหมายความว่าจะสร้างชุดตัวอักษรแต่อ่าชุดตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ซึ่งเราก็จะลองปริ้นออกมาดู เพราะว่าตอนนี้ loop ของ x เนี่ยก็คือให้ x มีค่าเท่ากับสมาชิกแต่ละตัวใน range วงเล็บ หก วงเล็บตามลำดับครับนะครับตามที่ปรากฏใน ผลการรันนะครับ เลขก็จะรันออกมาตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือเป็นตัวเลขที่สร้างขึ้นมาจาก function range และที่คือ range วงเล็บ หก วงเล็บปิดครับ ก็คือสร้างเลข ศูนย์ ถึง ห้า ต่อมาเนี่ยในบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยเราให้ range เรากำหนดค่า range อีกแบบนึงครับ ก็เป็น range แล้วก็วงเล็บ สอง แล้วก็คอมมาแล้วก็ หก ถ้าเป็นแบบเนี้ยหมายความว่า function range เนี่ยครับจะสร้างชุดของตัวเลขตั้งแต่ สอง สาม สี่ ห้า ครับ ก็คือตัวเลขตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเลขเริ่มต้น ส่วนตัวเลขอีกตัวหนึ่งอะ range เนี่ยจะรันไปจนถึงตัวเลขตัวนั้นลบหนึ่งก็คือตัวเลขตัวที่ผมกล่าวถึงคือหกลบหนึ่งก็คือห้าเพราะนั้นอะ range เนี่ยก่อนนี้จะสร้างตัวเลขตั้งแต่สองถึงห้านะครับก็จะเป็น สอง จะสร้างชุดตัวเลขสองถึงห้าออกมา ต่อมานะครับในชุดคำสั่งที่ผมใส่ไปใน editor ของผมครับบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการใช้ range อีกแบบนึงก็คือจะมีตัวเลข สาม ตัวใส่ใน function range ตัวเลขตัวแรกเนี่ยครับเอางี้ตัวเลข สาม ตัวที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง สาม แล้วก็แล้วก็สามใช่ไหมครับตัวเลขตัวแรกนะจะหมายถึงค่าเริ่มต้นในการที่จะให้ function range ผลิตตัวเลขออกมา ส่วนตัวเลขตัวที่สองเนี่ยจะเป็นค่าสุดท้ายลบหนึ่งก็คือเราจะสร้างตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสอง ต่อมาตัวเลขตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกว่าให้ค่าของตัวเลขที่เราต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดใส่ค่าสามเข้าไปเนี่ยหมายความว่าตัวเลขที่เราต้องการให้ function range สร้างขึ้นมาจะมีการเพิ่มค่าทีละสามลองรันดูครับนะครับก็ค่าแรกเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเสร็จแล้วเพิ่มทีละสามก็คือเอาสามบวกหนึ่งได้สี่แล้วสี่บวกสามก็ได้เจ็ดแล้วก็เจ็ดบวกสามได้สิบแต่ว่าถ้าสิบบวกสามวิธีจะได้สิบสามซึ่งเกินสิบสองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย Python เนี่ยก็จะไม่ function range เนี่ยก็จะไม่ได้สร้างตัวเลขสิบสามมาเพราะว่ามันอยู่นอกขอบเขตที่เราต้องการแล้วคือเราต้องการสร้างตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสองต่อมาในชุดคำสั่งชุดใหม่ที่ผมใส่ไปใน editor ครับจะเป็นการทดลองสร้าง for loop ซ้อน for loop ขึ้นมาครับในบรรทัดที่ cursor อยู่เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง list สำหรับคำคุณศัพท์ขึ้นมา ก็คือเป็นสีแดงแล้วก็ใหญ่แล้วก็ tasty ก็คือรสดีแบบนี้ครับก็สร้าง list สำหรับ แอล หนึ่ง ขึ้นมาก็เป็น list ของผลไม้ ต่อมาในบรรทัดนี้ครับก็สร้าง for loop สำหรับ x ขึ้นมาโดย x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสมาชิกตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ใน list ที่ชื่อว่า adj ครับต่อมาจะเห็นได้ว่าในบล็อกของ for loop อันแรกครับจะเป็นคำสั่ง for loop อีกอันหนึ่งซึ่ง for loop อันนี้เป็น for loop ที่จะให้ y เนี่ยมีค่าเท่ากับสมาชิกตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ใน list แอล หนึ่ง แต่นะครับพอมาบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นคำสั่ง print คำสั่ง print เนี่ยจะอยู่ในบล็อกของ for loop ตัวที่สองครับถ้าตามหลักคือเรามี for loop อันนึงต่อมาเนี่ย for loop อีกอันนึงอยู่ในบล็อกของ for loop อันแรกแล้วก็คำสั่งที่เราใช้ print เนี่ยจะอยู่ในบล็อกของ for loop อันที่สองเพราะนั้นอ่ะ print เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ for loop สองตัวครับพูดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ลองลองลองรันดูครับ เห็นว่าในบรรทัดที่ cursor อยู่ครับก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ Apple ก็คือ x เนี่ยเท่ากับสีแดงส่วน y เท่ากับ Apple ส่วนบรรทัดถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าผลไม้ของเราจะเป็น banana ก็คือ x เท่ากับยังคงเป็น red อยู่ แล้วก็ y เท่ากับ banana ต่อมาบรรทัดถัดมาเนี่ย x เนี่ยก็ยังคงเป็น red แต่ว่าตัวแปร y เนี่ยก็เปลี่ยนค่าเป็นส้มแล้ว พอ run เนี่ย y run ครบสามค่าแล้วใช่ครับ ก็คือ Apple กล้วยส้ม ต่อมาเนี่ยค่าของ x ก็จะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นใหญ่ ใหญ่ แล้วก็ Apple ก็คือ x เป็นใหญ่ y เป็น Apple แล้วก็ x เป็นใหญ่ y เป็นกล้วย แล้วก็ x เท่ากับใหญ่ แล้วก็ y เท่ากับส้ม พอ y run ครบ Apple กล้วยส้มเสร็จ x เนี่ยก็จะเปลี่ยนค่าถัดมาจากใหญ่ก็กลายเป็นรสดีแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็เป็นการ run for loop สองตัวซ้อนกันครับ ในลำดับถัดมาเนี่ยเราจะมาศึกษาการใช้ keyword while ในการสร้าง loop ขึ้นมาครับคำสั่งที่อยู่ใน editor ของผมครับในบรรทัดนี้เนี่ยเราจะให้ตัวแปร i เท่ากับหนึ่งประมาณในบรรทัดที่อยู่ตาม cursor ครับเราใช้ keyword while แล้วก็จะตามด้วยเงื่อนไขครับ ซึ่งเงื่อนไขของเราก็คือ l น้อยกว่าหกสิ่งนี้หมายความว่า ชื่อคำสั่งที่อยู่ในบล็อกภายใต้คำสั่ง while นะครับ จะดำเนินการตราบเท่าที่เงื่อนไข l น้อยกว่าหกยังจริงอยู่ครับ แต่แล้วเนี่ยบล็อกภายใต้ loop while ของเราเนี่ยก็คือจะมีคำสั่ง print ให้ print ค่า i ออกมา และบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือจะให้ค่า i เนี่ยบวกเท่ากับหนึ่งคือ i เท่ากับ i บวกหนึ่งครับ ก็คือบรรทัดนี้จะให้ i เพิ่มค่าขึ้นมาด้วยจำนวนเท่ากับหนึ่งครับนั้นนะขั้นตอนก็คือลำดับแรกเราให้ i เท่ากับหนึ่งพอมาถึงอ่าเปิด while เนี่ยก็จะเช็คว่า i เนี่ยน้อยกว่าหกหรือไม่ ซึ่งแน่นอนตอนแรก i เราให้เท่ากับหนึ่งเพราะนั้นมันน้อยกว่าหกก็จะมาดำเนินการภายใต้บล็อกของ while ก็คือให้พิมพ์ค่า i ออกมา แล้วก็จะให้ i เพิ่มขึ้นด้วยค่าหนึ่งเพราะนั้นพอมาถึงบรรทัดเนี้ย i จากจากหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นสองพอเปลี่ยนเป็นสองปุ๊บก็จะกลับไปที่ keyword while อีกรอบหนึ่งก็จะเช็คว่า i เนี่ยน้อยกว่าหกหรือไม่ ถ้าจะน้อยกว่าหกเนี่ยก็ให้ print ออกมาอีกรอบ print เสร็จก็จะให้ i เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งค่า จากจุดนี้จะเห็นได้ว่าคำสั่งในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ย i เนี่ยจะไม่เปลี่ยนค่าเลย ก็คือ i จะเท่ากับหนึ่งตลอด เพราะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของ while loop ก็คือ i น้อยกว่าหกจะจริงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น while loop จะทำไปเรื่อยไม่จบครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายเนี่ยต้องระวังนิดนึงเวลาจะใช้ while loop ต้องต้องมีครับ เนี่ยครับ while loop ก็จะเป็นค่าออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่าที่หกไม่ได้ปริ้นออกมาเพราะว่าไม่ได้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ตั้งไว้ใน while แล้วก็คือเงื่อนไขของ while คือ i น้อยกว่า หก ต่อมาครับจะมาลองใช้ keyword break ใน while loop ครับ ซึ่ง break ใน while loop ก็ใช้เหมือนกรณีของ for เลยครับ ตามชุดคำสั่งที่ผมใส่เข้าไปครับ ก็ในบรรทัดนี้ก็คือเรากำหนดให้ i เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขสำหรับ while loop ตามบรรทัดที่ปรากฏใน cursor ครับ ตอนนี้คำสั่งที่อยู่ในบล็อกภายใต้ while loop เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งแรกก็จะ print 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 ค่า i ออกมา แล้วก็จะเป็นคำสั่งเงื่อนไขให้ตรวจสอบว่า i เนี่ยเท่ากับ สาม หรือยัง ถ้าเกิดเท่ากับสามนะก็ให้ break เห็นได้ว่า break เนี่ยอยู่คนละบล็อกกับ if แล้วก็ print break เนี่ยอยู่ในบล็อกภายใต้ if ครับ แล้วก็ i บวกเท่ากับหนึ่งบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่บล็อกเดียวกับ print แล้วก็ if ครับ เป็นบล็อกที่อยู่ภายใต้ while ลองรันดูครับนะครับ ผลการรันเนี่ยก็จะรัน หนึ่ง สอง สาม พอถึง สาม ปุ๊บก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขว่า i เนี่ยเท่ากับ สาม ก็จะเบรก ในลำดับถัดมาเนี่ยเราจะมาศึกษาการใช้ฟังก์ชันใน Python ครับ การกำหนดฟังก์ชันในภาษา Python เนี่ยเราใช้keyword ว่า def ครับ แล้วก็จะตามด้วยชื่อฟังก์ชัน แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมวงเล็บกลมเปิด แล้วก็วงเล็บกลมปิดครับ ตามที่ปรากฏใน editor ครับบรรทัดที่ สาม จากสุดท้าย แล้วก็ในฟังก์ชันนะก็จะประกอบด้วยบล็อก ซึ่งในบล็อกนั้นก็จะบรรจุชุดคำสั่งที่จะให้คอมพิวเตอร์ดำเนินการครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะให้ print ประโยคที่ว่า hello from a function ออกมา การกำหนดฟังก์ชันตามบรรทัดที่เคอร์เซอร์อยู่นะครับ จะเป็นการกำหนดฟังก์ชันเข้าไปในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ แต่คอมพิวเตอร์จะไม่ดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของฟังก์ชันจนกว่าเราจะเรียกฟังก์ชันนั้นขึ้นมาครับ วิธีวิธีเรียกฟังก์ชัน เราก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชัน แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเลยครับรันดูครับนะครับ ก็จะขึ้นประโยคที่บอกว่า hello from a function ขึ้นมาครับ ต่อมาเนี่ยรูปแบบฟังก์ชันที่ผมใส่เพิ่มเติมเข้าไปใน editor ครับ เป็นฟังก์ชันที่มี argument ด้วยครับ ซึ่ง argument ของฟังก์ชันนี้ก็คือตัวแปร x ที่ใส่อยู่ในวงเล็บกลมเปิดและวงเล็บกลมปิดตามชื่อของฟังก์ชันครับ ก็เป็น def my function แล้วก็วงเล็บกลมเปิด แล้วก็ x แล้วก็วงเล็บกลมปิด x เนี่ยจะเป็น argument ของฟังก์ชัน ซึ่งเป็นตัวแปรที่ส่งผ่านค่าจากโปรแกรมที่อยู่ภายนอกฟังก์ชันนะเข้ามาภายในตัวฟังก์ชัน ซึ่งคำสั่งในตัวฟังก์ชันนี้ก็ใช้เป็นค่า x ออกมา ซึ่งการเรียกค่าอ่าเรียกฟังก์ชันนี้ใช้งาน เราต้องใส่ค่าที่ค่าของของ argument ที่จะส่งให้ฟังก์ชันด้วย ซึ่งในที่นี้เราใส่คำว่า apple เข้าไปครับรันดูครับ argument ของฟังก์ชันเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ครับ ซึ่งในตัวอย่างที่ผมเพิ่งใส่เข้าไปเนี่ยครับ ฟังก์ชันเนี่ยจะมี argument สองตัวครับ แล้วก็คำสั่งที่ในฟังก์ชันเนี่ยก็ใช้ print ค่าของ argument ทั้งสองตัวออกมา ซึ่ง argument สองตัวที่อยู่ในฟังก์ชันตอนที่เรา define ครับก็จะถูกคั่นด้วยคอมมาก็เป็น arg หนึ่ง arg สอง คั่นด้วยคอมมาครับ แล้วเวลาที่เราเรียกฟังก์ชันนี้ครับ เราต้องใส่ค่าให้กับทั้งสอง argument ซึ่งค่าทั้งสองเนี่ยก็ต้องถูกคั่นด้วยคอมมา ในที่นี้ก็คือเป็น summer กับ winter ถูกคั่นด้วย comma comma ครับ ซึ่งถ้าเราใส่แค่ค่าเดียวเนี่ยก็จะเกิด error ขึ้นมา ลองรันดูครับนะครับ ก็จะขึ้น summer winter ขึ้นมา ต่อมาเนี่ยเราจะสร้างฟังก์ชันโดยที่ argument ของฟังก์ชันเนี่ยเป็นดอกจันครับ ตอนนี้ argument ของฟังก์ชันก็เป็นดอกจันแล้วก็ friend ซึ่งการเรียกใช้ในตัวฟังก์ชันเองอ่ะตัวแปร friend เนี่ยจะเรียกใช้เหมือน list ครับ ถ้าดูคำสั่งจากบรรทัดเราสุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะ print แล้วก็ friend แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็หนึ่งแล้วก็วงเล็บเหลี่ยมครับ ก็คือให้ print สมาชิกตัวที่สองของ friend ซึ่งถ้า argument ของฟังก์ชันเป็นตัวดอกจันอย่างนี้ครับ หมายความว่าเราใส่ argument ค่าของ argument เนี่ยไปกี่ตัวก็ได้ อย่างเช่นในตัวอย่างอันนี้ครับ เราใส่ไปสามค่า คือจะไม่มีการกำหนดตายตัวว่า argument ที่ใส่ฟังก์ชันจะเป็นกี่ค่า ก็คือในตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือฟังก์ชันแรกเนี่ยคือไม่ต้องใส่ argument ฟังก์ชันที่สองใส่หนึ่งตัว ฟังก์ชันที่สามใส่สองตัว แต่ในที่นี้เนี่ยเราใส่กี่ตัวก็ได้ ก็คือหนึ่ง สอง สาม หรือมากกว่านั้นตัวก็ได้ ซึ่งในที่นี้เราใส่สามตัวลองดูครับ ก็เป็นค่าของ argument แต่ละตัวก็คั่นด้วยคอมมาครับ ก็เป็น แนนคอมมาหนุ่ม แล้วคอมมาแล้วก็แนทลองรันดูครับ นะครับเป็นออกมาผลลัพธ์จากฟังก์ชันนะครับ เป็นคำว่า my best friend is num ออกมา เพราะว่าเราเลือกค่า friend ตัวที่สอง ก็คือ friend วงเล็บเหลี่ยมหนึ่ง แล้วก็วงเล็บปิดครับ ครับในตัวอย่างที่เพิ่มเข้าไปใน editor ครับ ตามบรรทัดที่ cursor อยู่เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีสาม argument คือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ปกตินะถ้าเราเรียกฟังก์ชันแบบนี้ครับ เราก็จะต้องใส่ค่าสามค่าเข้าไปในฟังก์ชันใช่ไหมครับ โดยค่าที่หนึ่งที่ใส่เนี่ยก็จะตรงก็จะถูกกำหนดให้กับ เอฟ หนึ่ง ค่าที่สองที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นถูกกำหนดให้ เอฟ สอง ส่วนค่าที่สามก็ถูกกำหนด เอฟ สาม เช่น ถ้าเราเรียก my underscore friend nan หนุ่มแล้วก็ nat เนี่ย nan ก็จะถูกกำหนดค่าให้กับ เอฟ หนึ่ง หนุ่มก็จะถูกกำหนดค่าให้กับ เอฟ สอง แล้วก็ nat ก็จะถูกกำหนดค่าให้เท่ากับ เอฟ สาม แต่ว่าเราสามารถจะกำหนดฟังอ่าเราสามารถจะเรียกฟังก์ชันในลักษณะนี้ก็ได้ครับ ก็คือเป็น my underscore friend แล้วก็ช่องแรกก็คือ nan แต่ช่องที่สองนะเราบอกว่าให้ เอฟ สาม เท่ากับ nat แล้วก็ช่องที่สามนะให้ เอฟ สอง เท่ากับหนุ่ม อย่างเงี้ยก็จะเป็นการให้ค่า เอฟ สอง เท่ากับหนุ่ม เอฟ สาม เท่ากับ nat โดยไม่จำเป็นต้องเรียงตามลำดับที่สอดคล้องกับตำแหน่ง argument เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ครับลองรันดูครับ นะครับก็เป็น nan หนุ่มแล้วก็ nat ต่อมาเป็นการกำหนดรูปแบบฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือเป็น def แล้วก็ชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ตัว argument ของฟังก์ชันเป็นดอกจันสองตัว ซึ่งในที่ก็เป็นดอกจันดอกจันแล้วก็ friend ซึ่งการเรียกใช้งานในฟังก์ชันแบบนี้ครับ ตัวแปร friend เนี่ยก็จะเป็นก็จะเรียกใช้คล้ายๆกับ list แต่ว่าจะต่างกันเล็กน้อยก็คือดูบรรทัดเนี่ยครับ friend การใช้ตัวแปร friend friend ของเราครับก็จะเป็น friend วงเล็บเหลี่ยมเปิด แล้วก็เป็น keyword ที่เป็นตัวอักษรในที่นี้ก็คือเป็น ln แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิด ซึ่งต่างจากในกรณีของ list ถ้าเป็น list เนี่ยสิ่งที่อยู่ในวงเล็บเหลี่ยมเปิดวงเล็บเหลี่ยมปิดเนี่ยจะเป็นเลขดัชนี แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่ในวงเล็บเหลี่ยมเปิดและวงเล็บเหลี่ยมปิดนะจะเป็น keyword ที่เป็นตัวอักษร การเรียกฟังก์ชันแบบนี้ขึ้นมาใช้นะครับ ก็จะเรียกตามบรรทัดสุดท้ายในที่นี้จะเห็นว่าช่องแรกเราจะให้ fn เท่ากับสลันคอมมาแล้วก็ ln เท่ากับพิบาลชน หมายความว่าเมื่อชุดของข้อมูลเนี่ยถูกส่งเข้าไปในฟังก์ชันเนี่ย friend วงเล็บเหลี่ยม fn วงเล็บเหลี่ยมปิดเนี่ยจะเท่ากับสลันแล้วก็ friend วงเล็บเหลี่ยมเปิดแล้วก็ ln แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดเนี่ยจะเท่ากับพิบาลชน ลองรันดูครับนะครับก็คือ his name is พิบาลชน ก็คือเราให้ print friend แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมเปิด แล้วก็ ln แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดออกมาครับ ln ถูกกำหนดให้ตอนเรียกฟังก์ชันว่าเท่ากับพิบาลชน ต่อมานะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ตามที่ปรากฏใน editor ตาม cursor ครับ ก็คือเรา define ฟังก์ชัน country ที่เป็นพหูพจน์ขึ้นมา และใน argument ของฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า country เหมือนกันแต่เป็นเอกพจน์ แล้วตัวแปรตัวเนี้ยเราให้มันเท่ากับ Norway ครับแล้วคำสั่งที่อยู่ในฟังก์ชันนี้ก็จะให้พิมพ์ตัวแปรที่ชื่อว่า country ออกมา เนี่ยการกำหนดฟังก์ชันอย่างเนี้ยจะเป็นการกำหนดค่า country เอาไว้ก่อนว่าเท่ากับ Norway ถ้ามีการเรียกฟังก์ชัน country โดยใส่ค่า Thailand เข้าไปเนี่ยค่า country ที่เป็นตัวแปร argument เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Thailand แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการใส่ค่าของ argument เข้าไป อย่างเช่นเป็น country วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอย่างเงี้ยครับตัวแปร country เนี่ยซึ่งเป็น argument เนี่ยก็จะเป็น Norway ตามที่กำหนดไว้นะครับบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยเราเรียกฟังก์ชันโดยใส่คำว่า Thailand เข้าไปในฟังก์ชันเพราะฉะนั้นตัวแปร country เนี่ยถ้าเป็น argument เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Thailand ในบรรทัดสุดท้ายเราเรียกฟังก์ชันโดยไม่ได้กำหนดค่าของ argument เลย ก็ค่าของ argument country เนี่ยก็จะเป็น Norway เพราะว่าในฟังก์ชันเราได้กำหนดค่าของตัวแปร country เนี่ยไว้เป็นเบื้องต้นแล้วว่าเป็น Norway ต่อมาเนี่ยฟังก์ชันที่เราได้กำหนดไปก่อนหน้านี้ครับกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเสร็จสิ้นในต่อฟังก์ชันนี้ก็คือจะปริ้นจะอะไรก็แล้วแต่อยู่ในฟังก์ชัน แต่โดยทั่วไปครับฟังก์ชันสามารถส่งค่าบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นผลจากการคำนวณออกมาจากฟังก์ชันได้ด้วย ซึ่ง keyword ในการที่ใช้ในการส่งค่าของฟังก์ชันออกมานอกฟังก์ชันเนี่ยก็คือ return ครับในบรรทัดเนี่ยเราก็ define ฟังก์ชัน square ขึ้นมา ซึ่ง argument ของมันก็คือ x แล้วเรามี keyword return ซึ่งสิ่งที่ return ออกจากฟังก์ชันคืออะไรคือ x คูณ x ก็คือ x กำลังสองฟังก์ชันเนี่ยมีการส่งค่าหรือว่า return ค่าออกจากฟังก์ชันเนี่ยต้องมีต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งนอกฟังก์ชันมารองรับค่าจากฟังก์ชันนี้ด้วย ก็คือและชิ้นนี้ก็คือเราให้ตัวแปร x x รองรับค่าที่ return ออกจากฟังก์ชัน square ก็คือ x เท่ากับ square แล้วก็วงเล็บ ห้า ครับ ก็คือเราใส่ ห้า เข้าไปในฟังก์ชัน square แล้วก็ใช้ xx นะครับในการรับค่าที่ return ออกมาจากฟังก์ชัน square แล้วเราเราก็ลอง print xx มาดูครับ ครับก็ได้ ยี่สิบห้า ในฟังก์ชันนี้เราให้ x คูณกัน แล้วก็ return ออกมาครับ ต่อมาเราจะมาศึกษาการเรียกตัวเองของฟังก์ชันครับ ตามชุดคำสั่งที่ผมได้เพิ่มเข้าไปใน editor ครับ ตรงบรรทัดที่อยู่ที่ cursor ครับ ผมได้ define ฟังก์ชันที่ชื่อว่า factorial ขึ้นมา แล้วก็ในฟังก์ชันเนี้ยมี argument ก็คือ k คำสั่งที่อยู่ในบล็อกของฟังก์ชันนี้ครับ ก็จะมีคำสั่ง if ก็คือจะเช็คว่า k เนี่ยมากกว่าศูนย์หรือเปล่า มากกว่าศูนย์นะครับ เราก็จะให้คอมพิวเตอร์ดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ในบล็อกภายใต้ if ก็คือจะให้ result เนี่ยเท่ากับ k คูณกับ factorial k ลบหนึ่ง factorial ตัวนี้ก็คือ factorial ที่เรา define ขึ้นมาตอนแรกครับเห็นว่าตรงบรรทัดเนี่ยจะมีการเรียกฟังก์ชันอาจจะมีการเรียกตัวเอง โดยที่ parameter ที่ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน factorial เขาเนี่ยครับก็จะเป็น k ลบก็เป็นการทดสอบดูว่ากระบวนการกลางเป็นยังไงครับ ก็ให้ลอง print ออกมาทั้งค่า k แล้วก็ค่าของ result ครับ ในในบล็อกที่อยู่ภายใต้ else ครับจะเป็นชุดคำสั่งที่จะดำเนินการเมื่อ k ไม่ได้มากกว่าศูนย์แล้ว ถ้า k ไม่ได้มากกว่าศูนย์ก็จะให้ result เท่ากับ หนึ่ง หลังจากนั้นจะ return ค่าของ result ออกมาครับ ในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราจะลอง print ค่าฟังก์ชัน factorial โดยใส่ค่า ห้า เข้าไปครับ ลองทดสอบดูครับนะครับ อันนี้ต้องลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ว่ากระบวนการการรันการดำทำงานของฟังก์ชันที่เรียกตัวเองเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรกันแน่ครับ เพราะว่าอธิบายค่อนข้างยากครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเห็นได้ว่าในบรรทัดสุดท้ายที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือจะได้ค่าของ factorial ห้า ออกมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับเออหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ขอโทษทีครับ ในบางครั้งเนี่ยครับเราต้องการสร้างฟังก์ชันเพื่อคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่สามารถคำนวณได้โดยใช้แค่เพียงบรรทัดเดียวหรือขั้นตอนขั้นตอนเดียวครับ เราสามารถจะ define ฟังก์ชันที่จะกำหนดการคำนวณทางคณิตศาสตร์นั้นๆได้ในรูปแบบของฟังก์ชัน lambda ครับตามชุดตามชุดคำสั่งที่ผมใส่เข้าไปในบรรทัดสุดท้ายครับ คือเราจะให้ x เท่ากับฟังก์ชัน lambda โดย argument ของ x ที่เป็นฟังก์ชัน lambda เนี่ยคือ a แล้วหลัง colon เนี่ยครับก็จะเป็นการดำเนินการของฟังก์ชันของเรา ก็คือให้เอา a บวกสิบ เราลองทดสอบการใช้งานฟังก์ชันแบบนี้ดูครับ ก็ลองให้ print x วงเล็บไฟห้าออกมาดูครับนะครับ ก็จะได้ สิบห้า ออกมา เพราะฟังก์ชัน x ที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยก็คือการเอาค่าของ parameter ที่ใส่เข้าไปใน argument เนี่ยเอาไปบวกกับ สิบ ซึ่งค่าที่เราใส่เข้าไปคือ ห้า ไปบวกกับ สิบ ก็ได้ สิบห้า ฟังก์ชัน lambda นะครับอาจจะมี argument มากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้ ตามชุดคำสั่งที่ผมใส่เข้าไปครับบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นการกำหนดค่าฟังก์ชัน x ที่มี สอง argument ก็คือ a กับ b บรรทัดสุดท้ายนี่ก็คือลอง print ค่า x ออกมาดูโดยใส่ค่า parameter เข้าไป สอง ตัวครับนะครับก็ได้ สามสิบ ออกมา ในลำดับถัดมานะครับ เราก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูบ้างครับ หลังจากที่ได้ศึกษาตัวแปรที่ต่างๆ แล้วก็ loop แล้วก็เงื่อนไขไปพอสมควรครับ ตามที่ปรากฏใน editor ของผมอะครับ ตอนนี้ผมให้ตัวแปร t เก็บประโยคเอาไว้ สองสาม ประโยคครับ ตามที่ปรากฏนะครับ แบบฝึกหัดของเราเนี่ย ผมอยากจะให้ลองเขียนโปรแกรม Python เนี่ย เพื่อนับคำที่มีอยู่ในตัวแปร t ครับ จริงแล้วแนะนำให้คร่าวๆ คือจะนับคำในภาษาอังกฤษที่อยู่ในประโยคนะครับ เราก็สังเกตว่าในภาษาอังกฤษแต่ละคำจะมีการเว้นวรรคเสมอครับ โดยส่วนใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนับคำก็แค่นับช่องว่างที่อยู่ในชุดตัวอักษรที่เก็บไว้ใน t แค่นั้นเองครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงครับ มีตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมตามวัตถุประสงค์ที่ผมบอกเนี่ย มีตัวอย่างอยู่ใน ยู อาร์ แอล ที่ผมใส่เข้าไปครับ ก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ Python ที่ผมพยายามพัฒนาขึ้นมาครับ ในนั้นก็จะมีตัวอย่างคร่าวๆว่าเราจะเขียนโปรแกรมตามวัตถุประสงค์ที่ผมบอกได้ยังไง เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรานับคำได้แล้วเนี่ย แบบฝึกหัดต่อไปก็คือให้ลองตัดคำว่า the ในการนับของเราออก คือนับตัวอักษร อ่า นับคำทุกคำยกเว้น the ครับ ดูว่าจะได้กี่คำ แล้วก็แบบฝึกหัดสุดท้ายเนี่ยก็คือให้นับว่าในเนี้ยมีกี่ประโยค โดยใช้ภาษา Python ครับ ก็จะใช้น่าใช้แนวความคิดคล้ายๆกับที่ได้กล่าวไปตอนแรกในการนับคำครับ ครับ ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ